สวัสดีค่ะ สวัสดีไปยัง FC Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ หลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่าวันนี้หนูดีเจต้นน้ำพามาชมอะไร โอ้โห คนเยอะแยะมากมายขนาดนี้ วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มพาคุณผู้ชมมาชมคอนเสิร์ตเนสกาแฟ ที่หลายคนชื่นชอบกันนะคะ เอ้ FC มากันเยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูสิคะรอบๆ โอ้โห มากันเยอะเลย เฮ้ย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  และนี่คือภาพบรรยากาศนะคะ ก่อนเริ่มคอนเสิร์ตเนสกาแฟในค่ำคืนนี้นะคะแถวแถวสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห FC เนสกาแฟมากันเยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวได้ชมกันอย่างแน่นอน บนเวทีนะคะ เออตอนนี้ดูบรรยากาศ ผู้คนที่กำลัง เต้นรอเนสกาแฟก่อนนะ เออ เฮ้ย เฮ้ยยกหน่อยแล้ว ตกแก เกิดตุ๊กแกอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวพบกันอย่างแน่นอนกับความมันบนเวทีค่ะในค่ำคืนนี้กับเวทีคอนเสิร์ตเนสกาแฟแถวสมุทรปราการนะฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โย่ ไอ้เยอะหน่อยเยอะหน่อยเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวเราตามชมคอนเสิร์ตเนสกาแฟกันเลยบนเวทีค่ะได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เนสกาแฟศรีนครสวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่น้องที่ต้อนรับทุกท่านแล้วกันนะคะเดี๋ยวกับพวกเรานี่กาแฟศรีนครน้ำในลาสยามแล้วกันนะขอบคุณค่ะ เออเดี๋ยวสียางไปเด้ออย่าเอิญ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตมอบเพลงประจำตำแหน่งให้สำหรับพี่น้องที่มาเที่ยวในวันนี้นะคะ เปิดใจ ที่เราเนี่ย ขอโทษเด้อว่าได้ตัดผมตามมา ขอบคุณค่ะ สีเราสีเต้าสีมือ สีบอกแต่ตัว รักสดสีตัว มา ว้ายไม่พอหรอก เอาอยู่เอาอยู่ สาวที่เราจนไว้มา เขาบอกหาเธอไปเสีย ใจก็ได้ว่า เห็นว่าจังสีก็ยังมามีมาอะไร ใจและ ก็พอ ขอบคุณค่ะ เขาว่าเจ้าเป็นไข่รถไง ขอบคุณค่ะ ใจสาวที่เรา ก็พอขอบคุณค่ะ น้อง สุขสันต์ พบในงานพาป่า ขอชอบพวกเรา โอ้ทำเรียนว่า เจ้าตัวเองการภาษาบ้านเพลงร้องเพลงนี้ขอฝากมาเจอ ไม่โปรดสงสารปราณี ไอ้ เดี๋ยวว่าเนี่ยแฟนศรีนครของกันจะสยามเลยนะพี่เดชไว้แฟนเลยค่ะ พี่น้องคนอีสานฟังเสียงนะคะ ที่พึ่งจากไกลใน อยู่งาน เมื่อนี้เมื่อน้ำตา ที่สองแม่โคมันมา ตาหงเดียวนี่คนรักลา คือเพิ่มพาเงินเดียว ไม่คอยก็สมรอง คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไอ้เสียจากภาพเป็นสีมาลบอ่อนตัวให้อ่อนน้ำตาขอบคุณค่ะขอบคุณ หมดความหมายคือแสงออกมาโอเคลาลอย ผ่านเดือนสี่3,000 ปีมาเลือนหายแค่ใจคนมาทั้งโดนกับเพียงกันอยู่พร้อมกันเอาไทยน้ำตาไหลลง ฝนตกกับสู่เขาได้ยัง ขอบคุณค่ะสำหรับใจเต้นรอสักครู่นะคะ ลูกคนหัวปีดาวไม่มีพ่อที่จะขอ ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสาร แฟนเราคนอื่นเขาอยู่ในสาวใจคือชม สิ่งความสาวแล้วเขาก็ไปเลย ต่อจากรักคนเดียวก็เบื่อ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ จำก็พอซ้ำนี่พ่อซ้ำนี่พ่อไม่สั่งบอกรับก็เป็นวันที่จะรอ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 ฟังออกมาแม่ก็ได้อยากขอลำก่อนฟังร้องโปรดได้เข้าใจอารมณ์ อารมณ์ฟัง โอ้ลองจะเพลงเร็วหลายจนลืมมาตรงนี้เพลงสาลอง เหนื่อยไหมคะ โอ้อยากจะบอกเลยนะคะว่าวันนี้สปิริตทุกคนคือสุดยอดมากๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็อาจจะมีฝนตกฝนรินสักนิดนึงนะคะแต่ว่าทุกคนยังอยู่ขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะคะถ้าทุกคนไม่หนีเนสสัญญาว่าเนสก็ยังอยู่นะคะ เพราะว่าพี่หลังค่ะ ขออนุญาตร้องเพลงช้าสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะคะก่อนที่จะพาทุกคนไปสนุกกันต่อเมื่อกี้มีขอเพลงไหนขึ้นมาบ้างนะหนูจำไม่ได้แล้ว ยังบอก อย่าปักตะไคร้ ให้หนูบอกอุ้ยลืมไปเลยมันเป็นหนาที จริงๆช่วงหน้าฝนนี้เจ้าภาพดีใจมากเลยนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยกาแฟปักตะไคร้แล้วรอดทุกงานเลย คนไม่ซิงไม่มีวันรู้หรอกบอกไว้เลย ขอโทษนะคะพี่ตัวหนูเองก็ไม่เคยโดนเย็บ
และนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะกับคอนเสิร์ตเนสกาแฟในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มพาคุณผู้ชมมาชมคอนเสิร์ตเนสกาแฟ สำหรับคลิปหน้าหนูดีเจต้นน้ำจะพาคุณผู้ชมไปชมไปเที่ยวไป เอาได้ว่าเมาท์มอยกับใครที่ไหนยังไงนะคะติดตามรับชมคลิปของเรานะคะทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube หลักๆที่ช่อง YouTube นะคะกดติดตามกันไปเรื่อยค่ะเวลาคุณเครียดนะคะไม่สบายใจอะไรเข้ามาที่ช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มแล้วคุณจะ เครียดหนักกว่าเดิมเอาไม่ใช่ แล้วคุณจะหายเครียดค่ะคุณจะคลายเครียดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าในช่องเรามีแต่ความเฮฮามีแต่ความสนุกสนานความเพลิดเพลินทั้งสาระและความบันเทิงมากมายติดตามช่องเรานะคะ YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มแล้วเจอกันก็ฝากไว้ช่อง TikTok และก็ Facebook ด้วยอย่าลืมกดติดตามกัน ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าโฮโฮ โฮโฮ โย นี่ได้แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ